ต่อบัญชีรายชื่อ สองแสนห้าหมื่น กว่าคะแนนได้มาเป็นอันดับหนึ่งของราชบุรีอย่างน้อยพี่น้องชาวราชบุรีเปิดใจให้ผมแล้วครึ่งหนึ่งคราวนี้ผมมีเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆในการทำให้พี่น้องเปิดใจเพราะฉะนั้นผมขอคะแนนขอความไว้วางใจครับต้นกันยายนนะครับพี่น้องเรามีนัดกันต้นกันยายนน่าจะมีการเลือกตั้งอบจที่ราชบุรีพรรคก้าวไกลส่งพี่ชัยรัตน์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีที่รักนะครับ สวัสดีท่านที่กำลังทานอาหารอยู่ในตลาดสนามหญ้านะครับวันนี้ผมชัยรัตน์นะครับตัวแทนจากพรรคก้าวไกลนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ได้เราได้มาทำการเปิดตัวนะครับ ทีมก้าวไกลที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับเรามีความมุ่งมั่นนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงราชบุรีสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่านะครับขอให้ชาวราชบุรีได้ร่วมมือกันนะครับเลือกพรรคก้าวไกล นะครับเพื่อเข้าไปบริหารจังหวัดราชบุรีให้ดีขึ้นนะครับ
ใบหนึ่งพี่น้องให้ผมอีกใบหนึ่งพี่น้องให้ลุง ไอ้ตรงนี้ผมก็เข้าใจและไม่ว่าอะไรกัน เลยอยากจะมาขอเปิดใจรับฟังว่าจะต้องทำยังไงให้ข่าวนี้พี่น้องให้พรรคก้าวไกลเต็มๆได้ไม่ได้ พี่น้องเปิดใจให้ผมแล้วครึ่งหนึ่ง อาจจะมีเลือกตั้งต้นเดือนกันยายนผมเชื่อว่าผมและว่าที่ผู้สมัครพี่ชัยรัตน์ ยังพอมีเวลา ที่จะลงพื้นที่ รับฟังปัญหาของพี่น้องชาวราชบุรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาหรือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของพี่น้องเรื่องสาธารณสุขนี่คือสี่สอสำคัญ ที่นายกคนต่อไปของพี่น้องชาวราชบุรีจะต้องแก้ไขให้พี่น้องได้
พี่น้องของพวกเรานะครับ ตรงนี้วันนี้ผมวุฒิชัยรัตน์นะครับ ได้ก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของผมนะครับเพื่อมาเปลี่ยนแปลงราชบุรีสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่านะครับเราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไหมครับพี่น้อง บ้านใหญ่บ้านไหนไม่สำคัญนะครับรุ่นใหม่พร้อมมาก
มันคือการเปลี่ยนแปลงที่พอที่จะจับต้องได้และทำให้พี่น้องราชบุรียอมที่จะเปิดใจให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เพราะปีหกหกพี่น้องเปิดมาให้ห้าสิบผมขออีกห้าสิบขอแบบนี้ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ขอแค่นี้ขอเปิดใจให้พวกเราได้มีโอกาสได้รับฟังพวกท่านได้พูดคุยกับพวกท่าน และจำให้ได้ว่าว่าที่ผู้สมัครอบจของพรรคก้าวไกลชื่อพี่ชัยรัตน์ พี่ชัยรัตน์คนนี้แต่ก่อนก็เรียนอยู่ที่ดรุณาราชบุรีนี่แหละเข้าใจว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งขับรถผ่านมาผมเลยเห็นพี่เรียนหนังสือตรงนี้ใช่ไหม อ่าแล้วพี่ก็ทำงานเป็นผู้จัดการเป็นลูกจ้างเขาก่อนสามบริษัทก่อนที่จะมาเป็นเกษตรกรไร่อ้อยก่อนที่จะมาทำโรงแรมก่อนที่จะมาทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง มีนโยบายแบบไหนมองปัญหาของพวกพี่ขาดหรือไม่ขาด แล้วค่อยตัดสินใจอันนี้ผมไม่ว่าอะไรครับ พูดมาถึงตรงนี้ผมเลยอยากจะถามพี่น้อง ยังไงเดี๋ยวเรายังมีเวลาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวผมขอพาพี่ชัยรัตน์กับสสกายลงพื้นที่ไปแนะนำตัว shake hand ถ่ายรูปกับพี่น้องถ้าเรามีใบปลิวให้พี่น้องขอให้พี่น้องรับไว้และลองพิจารณาดูว่าตัวเลือกในการเลือกตั้งครั้งนี้คนตัวเล็กอย่างพี่ชัยรัตน์สู้กับการเมืองแบบบ้านใหญ่น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจผมพร้อมน้อมรับครับขอบพระคุณพี่น้องครับ เด็กอายุศูนย์ถึงหกขวบด้วยเหมือนน้องผู้หญิงคนนี้ เขามีงบประมาณที่จะสามารถใช้ได้ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจทำให้กลัวนะลูก เขามีงบประมาณที่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีนะครับนี่คือเสียงจากพรรคก้าวไกลครับผมพิธาครับวันนี้มาบอกพี่น้องนะครับว่าจะมีเลือกตั้งอบจต้นกัน